สวัสดีพี่น้องกลับมาอีกแล้วกับไทเกอร์ คนเก่าคนเดิมเพิ่มเติมคือสิธัญญาพี่น้องกับช่อง Tiger Channel ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ มื้อนี้จะพามากินยำลูกชิ้นปลาน้ำปลาร้านัวๆแบบแซ่บๆโอ้ยบอกมาแล้วเปรี้ยวปากเค็ดแขวพี่น้อง มากินกระโหลดไม่ต้องเว้าดู คนก่อนพี่น้องลูกชิ้นปลารับบรี จะมาเอื่นปลายังรับบีรับเบอร์ยังดอก เป็นแต่แซ่บพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา ใส่ผักเกษตรพร้อมดิ อยากกินใส่ผัก ใส่ผักเกษตร แบบยั่วๆไปเลย รสชาติแบบเจ็ดแปดอย่างไปเลย กินนักบากกันพี่น้องโอ้ยเขียวๆ อืม โอ้ยเผ็ดเปรี้ยวหวานพี่น้องเอ้ย อืม ว่าเสียวเผ็ดพอดีพี่น้องคือเผ็ดคักแต่ไปเลย อืม โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเลย หอมสุดยางเหรอพี่น้องอยากห่อ <laughs> อยากกินแบบอยากห่ออยากห่อ น้ำพี่น้องเอ้ยบอกไง โอ้โอ้โอ้ สุดยอดสุดยอด ตำมันเข้าไปในปากค่ะอืม อืม รสชาติเปรี้ยวหวานครับพี่น้องอืม อืม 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 พุดพุดไปเลยพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวผักสะระแหน่พี่น้อง ผักกระแยงก็มานะจ้าวันนี้ วันนี้ผักกระแยงก็มา อืม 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 โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย ให้กินคือเผ็ดไปนาแถวบ้านเนี่ย <laughs> อืม อืม โอ้ น้ำแบบฉ่ำๆเลยน้ำปลาร้าพี่น้องเอ้ย อืม เผ็ดเปรี้ยวหวานลงตัวมาก อืม โอ้ มากินยำที่น้ำปลาร้าพี่น้อง กินยำที่น้ำปลาร้ามันค่อยนัวค่อยแซ่บ อืม เอาเรื่องน้ำปลาร้า อืม โอ้ ส่วนน้ำไว้ อ๋อ โอ้ย สดชื่นรื่นอารมณ์ จิตใจฮะ ห่อกันอยากห่อ โอ้ น้ำหาดอืม อืม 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 โอ้ โอ้ เฮ็ดกินเองรสชาติถูกปากเจ้าของครับเนาะ ทำกินเองนี่นัวมากแซ่บมาก อืม โอ้ย ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดพี่น้องเอ้ย อืม โอ้ย มันเสียบจังเพชรกันยังวะ โอ้ อืม อืม โอ้ย เผ็ดพี่น้องเลย มันเผ็ดจังเสียบ อืม อืม โอ้คือเผ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย น้ำยำก็เฮ็ดเองพี่น้อง เฮ็ดง่ายแต่ว่าวิธีเฮ็ดบ่ได้เบิ่งเฮ็ดได้เบิ่งเด้อ ฟ้าว ว้า น้ำยำก็มีอั่นวัตถุดิบก็หยังแหน่ก็มี หมักพริกกระเทียม น้ำกระเทียมดอง ชูรส น้ำตาลน้ำมะนาวปลาร้าจั่งนั้นแหละพี่น้อง คนใส่กันโลดมักรสใดก็เอารสนั้นพี่น้องสูตรไผสูตรมันพี่น้อง มักรสใดก็เอาตามใจเธอเลย ว่าคนเฮามักบ่คือกัน ลูกชิ้นปลาและบีก็ลวกกัน เขาก็เสกก็ลวก กับน้ำจิ้มห้าเลยพี่น้องเอ้ยสำนันจบกินได้ บ่ต้องซีเรียสบ่ต้องพิธีรีตอง โอ้ย ทั้งกินทั้งเผ็ดไปหนาพี่น้องเอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยแล้วพี่น้องเอ้ย หากินน้ำเกี๊ยวเผ็ดก่อน จะเขาเอิ่นขนมเอียงดอกพี่น้องก่อนเอาล่อนี่ล่ะ เบิ่งเอา ขนมก่อนเอาล่อ เขาเอิ่นขนมเอียงพี่น้องขนมไข่หงส์บ่หรือจั่งใดไข่หงส์หรือไข่ห่านก็บ่ฮู้ นี่เบิ่งเอา จักไข่หยังบุ กินแม่มันเลยข่อยหิวข่อยเผ็ด อือ ย้ำมาฟังผีก่อน โอ้ย เผ็ดบ่ไหวแล้ว กินเนื้อแก่เผ็ดตัว เอาเมียมันออกโลกกระดานเกะกะ นี่พี่น้องเอ้ยแต่ซ่อนมาแต่ว่าเบิ่งเอาโลด หมากอ้อล้อเขาเอิ้นขนมหมากอ้อล้อแล้วแต่บ่ฮู้ชื่อมันเนาะ มีเทั้งอันบ่คลุกน้ำตาลมีเทั้งคลุกน้ำตาลเทั้งสีอันเหลืองสีเหล่ กินสีแหล่ก่อน ลูกน้อยลูกซ้ำนี่กินแม่ทั้งมือทั้งมือลูกนะอ่ะอืมอืม อืม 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 เสียบตัวเหรอพี่น้อง อืม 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 ว้า เผ็ด ว้า บ่ต้องหูน้ำตาไหลพี่น้องเอ้ย โอ้ยหวานเสียบพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยพอกันใหม่คลิปหน้า ใครยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้กันเด้อ มื้อนี้ก็บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย สวัสดีซาวโลก บ๊ายบายขอกินน้ำแกะเผ็ดก่อนพี่น้องเผ็ด